ทิปจะอธิบายแอป Droprich ให้เข้าใจง่ายๆ ทุกคนสามารถออกไปทำแบบง่ายๆนะคะ แอป Droprich ไม่ใช่บริษัทขายอาหารเสริม แต่แอป Droprich เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ขึ้นมา ซึ่งแอปแอปนี้นะคะ คือแอปที่รวบรวมสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริม สุขภาพ cosmetic ต่างๆ แล้วแอปแอปนี้มีหน้าที่ดิวสินค้ามาวางในระบบ จัดโปรโมชั่น แจกคูปอง พัฒนาระบบต่างๆ เพื่อที่จะให้support คนเป็นแสนๆเป็นล้านๆคน อันนั้นคือส่วนของ Droprich ทีนี้ส่วนของเราจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สอง ส่วนก็คือ ส่วนแรกคือส่วนของลูกค้า ลูกค้ามีหน้าที่อะไร ไม่ได้มีหน้าที่อะไรค่ะ มีหน้าที่ซื้ออย่างเดียว และส่วนที่ สอง คือหน้าที่ของนักธุรกิจสำหรับคนที่เข้ามาเพื่อที่อยากจะสร้างรายได้ ทางบริษัทให้สร้างรายได้ได้ และก็สามารถสั่งซื้อสินค้าในราคาส่วนลดกำไรกับบริษัทอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนลองจินตนาการดูว่า เมื่อเราเอาแอป Droprich ไปให้เพื่อนๆโหลดสักล้านคน เพื่อนหนึ่งล้านคนเนี่ยไปซื้อสินค้า เงินเด้งเข้าเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเป็นล้านชิ้น ไม่ต้องพัฒนาระบบ ไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง ระบบคำนวณหลังบ้านเขาจัดการให้ทั้งหมดเลย ทีนี้ลูกค้าที่โหลดแอปลงมือถือโดยที่เราเป็นคนบอกครั้งที่เขาซื้อสินค้า เงินเด้งเข้าเราตลอดชีวิต